ถ้า manifest ต่อเนื่องทำให้เป็นนิสัยให้ได้ค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ฟ้าทำคอร์สโมเมนตัมขึ้นมา จริงๆคอร์สโมเมนตัมอ่ะเป็นคอร์สที่แบบ ใช้หัวเยอะมาก ใช้เป็นคอร์สแบบใช้ vision นะคะ ใช้หัวใช้เกี่ยวข้องกับตาที่3 ตาที่3นี่ไม่ใช่อะไรที่มันลึกซึ้งเลยนะทุกคน ไม่ใช่อะไรที่ออกนอกโลกนอกอวกาศเลย จริงๆตาที่3เนี่ยคือ pineal gland แต่ถ้าพูดในชีวิตของเราอะตาที่3ในที่นี้คือการที่เราเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ ตาที่3ไม่ใช่มานั่งเห็นสิ่งที่แบบว่ามองไม่เห็นบางคนเขาเกิดมาเพื่อเห็นนะคะ แต่สำหรับฟ้านะ ตาที่3คือ มีวิสัยทัศน์อะ เรารู้ว่าอะไรมันจะเป็นโอกาสในอนาคต แล้วเราทำมันก่อนอะนั่นอะ ตาที่3มันคือการที่เราเคลียร์รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร เอ้ยเรารู้ว่าเราถนัดอะไรเราเก่งอะไร แล้วเอาสิ่งเนี้ยมาทำแบบสิ่งที่คนอื่นยังมองไม่เห็นอะ นั่นนะคะคือตาที่3คือจักระที่6